เปิดผู้ชายทั้ง 9 ของใบเฟิร์น พิมพ์ชนก มีแต่ตัวท็อประดับตำนาน เปิดตัวผู้ชายทั้ง 9 คน ขนลุก โอเพนนิ่ง ภาพ fitting เผยผู้ชายทั้ง 9 ของใบเฟิร์น พิมพ์ชนก มีแต่ตัวท็อประดับตำนาน มาแล้วมาแล้วภาพ fitting ทองประกายแสดของผู้จัดพี่ฉอดสายทิพย์ที่ได้นางเอกแถวหน้าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกมาประชันบทบาทสุดแซ่บกับหนุ่มๆถึง 9 คนนำทีมมาโดยสนยุค ทรงไพศาล ก้องสหรัฐ เต๋าสมชาย เก้าจิรายุ เจตเจตพิพัฒน์ โอ๊คปราโมทย์ ตูมตามยุทธนา อาร์ตพศุตม์ เอี้ยงสิทธา ในบทประพันธ์ เนื้อหาของเรื่องว่าด้วยเรื่องราวของผู้หญิงสักกี่คนที่จะทำได้อย่างเธอและเป็นไปได้อย่างเธอ ชะตาฟ้าลิขิตหรือโลกกลั่นแกล้งที่เธอเกิดมาสวยต้องใจชายมันคือดาบแสนคม หรือน้ำผึ้งแสนหวาน ถ้าสิ่งที่ต้องแลกมาคือเนื้อหนังมังสาและวิญญาณที่หายไป แล้วเธอจะรักใครได้จริง ท้ายสุดใครจะตอบได้ว่าหนึ่งชีวิตที่ทะเยอทะยานตะเกียกตะกายจากดินสู่ฟ้าดาวเธอกลับเปลี่ยวเหงาไม่เหลือใครไม่เหลือชายใดที่เธอรักและรักเธอ